บางอย่างมันอาจจะแค่นี้ก็ได้นะโยมหมดวาสนาต่อกันก็ต้องแยกทางกันไปไม่ว่าจะเป็นยศเป็นทรัพย์เป็นบุคคลได้เท่านี้ก็ดีแล้วเมื่อไม่มีวาสนาต่อกันถึงเวลาที่จะต้องแยกทางก็เป็นเรื่องธรรมดาการเตรียมใจไว้ก่อนว่าอะไรอะไรก็ไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกนั้นเป็นความคิดที่ดีจริงๆก็เป็นแบบนั้น เราเข้าไปโมเมเข้าไปอุปโลกว่าอันนั้นก็เป็นของเราอันนี้ก็เป็นของเราแล้วก็ผูกจิตติดยึดมั่นว่านั่นเป็นของเราความจริงไม่มีอะไรเป็นของเราตั้งแต่แรกเลยจิตที่เป็นทุกขเกิดจากการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นเองพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นได้เท่านี้ก็ดีแล้วโยมหมดวาสนาต่อกัน ก็แยกย้ายกันไปไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วได้เท่านี้ก็ดีแล้วอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเราวันหยันคำอะไรที่เราเคยสร้างเหตุไว้ว่าจะต้องเป็นของเราชั่วคราวในชาตินี้นั่งอยู่ดีๆแต่ถ้าเราสร้างเหตุที่จะให้มาก็คงจะพอมาได้แต่ถ้าไม่ใช่เขาก็อยู่ได้ไม่นาน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจสร้างเหตุดีเข้าไว้เดี๋ยวเรื่องดีๆก็จะอยู่กับเราแน่นอนเจริญพรเป็นกำลังใจ